กันค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้คือไม่รู้จะมองกล้องไหนค่ะ
อ่ะสวัสดีกันแนะนำตัวกันหน่อยนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ มิวพันษานะคะ รับบทเป็นคุณวานค่ะ
เอ๊
สวัสดีค่ะเลิฟนะคะรับบทเป็นแมวน้ำค่ะ
เอ๊
สวัสดีค่ะจูนนะคะรับบทเป็นต้นน้ำค่ะ
เอ๊
วันนี้เราหายไปหนึ่งสาวด้วย
ใช
สวัส่ดีค่ะมิวนิกนะคะรับบทเป็นชมพูค่ะ
เลิศมาก อ่ะซีรีส์จะ on air แล้วเนาะคุณวาฬร้านชำ
ใช่ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะกับเรื่องนี้
อืมตื่นเต้น
อ่ะเป็นยังไงคะจากที่ดูอ๋อรู้ตื่น <laughs> ตื่นเต้นหลังจากที่ดู
อ่ะ
trailer มาใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ
ถือว่าผลตอบรับดี
อืม
สุด
เกินคาดของพวกเรานักแสดงทุกคนขอบคุณ
ขอกราบขอบพระคุณมาณที่นี้ด้วย
ขอบคุณแฟนๆเนาะที่แบบว่า
ใช
ๆใช่ support
่
เขารอมานานอะตั้งแต่เริ่มรู้ว่าจะมีโปรเจกต์นี้อะไรเงี้ย
อืมอืมอืม เออใช่
อืม
บอก trailer ออกมาเป็นที่ติด เทรนโลก
เป็นเทรน
ว้าย
เลย
โลกเลย
ใช่ขอบคุณค่ะ
ทุกคนแบบมีพลัง support
อืม
ในขณะที่พวกเราก็ซ้อมกันอยู่
อืม
ตอนนั้นเราก็ดูตอนซ้อม เราดู trailer ตอนซ้อม
ใช่ใช่ใช่
เราดู trailer พร้อมๆกันทุกคนอย่างนี้ใช่ไหม
ใช
ใช่
ค่ะ
เป็นยัง่ ไงบ้างในความรู้สึกตอนดู trailer ก่อนละกัน
อุ้ยเราก็เหมือน ตอนนั้นเลิฟน่าจะอยู่ในห้องอัดเลิฟก็แบบดูเวลาก็อุ้ย
อ่า เออ
ถึงเวลาแล้วแล้วก็แบบ เหมือนรอเหมือนทุกคนเลยอะไรเงี้ยทุกคนน่าจะตั้งตารอเหมือนกัน
อืม
ใช่ค่ะ หนูก็ ดูกับอีกสองสาว
อ่า
กับหนึ่งพ่อ
หนึ่งพอ
ทุกคนก็ฮอปกันอยู่
หรอ
ใช่แต่ว่าน่ารักนะ
เออ
หนูว่าน่ารักมากเลย
อืมอืม
หนูชอบ ความสีสีของซีรีส์อ่ะใช่
ซีรีส์อืม
หนูชอบสีของซีรีส์มากแบบโทนโอเคมากเลย
อืม
หนูว่า mood มันดี mood มันมีความเป็นแบบ ด้วยความที่ มันลงในหลายช่องทางแล้วโอ Netflix ด้วยอะไรเงี้ย
อืม
อ่า
แบบแฟนๆ inter fan ได้เห็นความเป็น local
เออ
รู้สึกมันน่ารักดี
อืม
น่าจะเป็น เรื่องที่ทำให้ เวลาแฟนๆดูแล้วแฟนๆมาเที่ยว
อยากมาเที่ยวตาม
บ้านเราแล้วรู้สึกอินอะไรเงี้ย
อืมอาจจะมาตาม
เนาะ
อืมตาม
รอย
เออ
รอย
อ่ะจุลละจ๊ะเป็นไงบ้าง คุณฮอปตรงไหนเพราะว่าเมื่อกี้มิวเขาบอกเขาดูเขาก็แอบฮอปกันหลายฉากอยู่อะไรเงี้ย
ก็
หนูฮอปซีนเขา
อะไรนะคะ
อืม
อะไรนะ
ฮอปซีนเขา
หรอ
อ๋อ หนูฮอปตั้งแต่เปิดค่ะ
เอ
โ
อ๋
อ
ห
เออ
อฉีกกันไป
เออ
คือมันคือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันมีจุดให้ฮอปตลอดเวลาตลอดทั่วทั้ง
อ่ะ อืม
trailer เลยใช่
อืม
ก็ ดีใจที่แบบว่าผล เขาเรียกว่าอะไรอะสิ่งที่เราทุ่มเทกันมาตลอดนักแสดงทุกคนทีมงานทุก
อืม
อืม
คนเนาะมันออกมาเป็นผลงานชิ้นหนึ่งที่แบบสุดท้ายแล้ว
อืม
เอาจริงๆไม่ได้คิดว่าแบบว่า engage แบบว่า
ขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ย
ขนาดนี้อะตั้งแต่ปล่อย ตัวอย่างออกมาอะไรเงี้ยใช่แต่ก็คาดหวังว่า
อืม อ่ะ
จะดีแบบนี้ไปเรื่อยๆล่ะ engage แบบพุ่งสูงขึ้นเรื่อยๆ
เนอะอ่ะคุณวานร้านชำเราขายอะไรกันล่ะคะ วิ
อืม
ยังไงสิขายร้านชำเราหน่อยสิเป็นยังไงบ้างสิ
เรื่องราวมันเป็นยังไง
โห คุณวาร้านชำก่อนที่จะเป็นคุณวาร้านชำก็ต้องเรียนรู้ก่อน
อืม
ว่า เราสืบทอดธุรกิจจากคุณพ่อแล้วเราต้องทำอะไรบ้าง
อ่าอืม
ก็จะเห็นกันแบบว่าตั้งคำถามใน trailer ว่าเอาพี่ไม่จ่ายเงินเหรอ
อืม อืม
ใส่บิลไว้เลยคือปกติของที่แบบว่าอ่ะหนูเป็นคนต่างจังหวัดที่มันมีแบบนี้อยู่แล้วแบบลงบิลไว้ว่าเสียเท่าไหร่เท่าไหร่พอสิ้นเดือนปุ๊บเขาก็มาจ่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อ่า
อืมอืม
ก็ จะบอกว่าขายอะไรอ่ะขายหลายอย่างมากอะ
หลายๆ
ขายทุก
ทุกคน
อย่างอืม
อย่างจิปาถะทุกอย่าง
ใช่พวกข้าวสาร
ของจำเป็นในบ้านเออ
อืมอืม
พวกข้าวสารพวกไข่มันบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป
อืม
หรือเป็นแบบพวกขนมขบเคี้ยวอะไรที่แบบว่าไม่รู้ว่าทันกันไหมแต่หนูว่าทัน
อ่า
หนูว่าทันแล้วแบบถ้าให้นึกถึงร้านชาหนูจะนึกถึงไอ้ถังแช่น้ำอะตู้แช่น้ำที่เป็น
ตู้แช่หน้าร้านเนาะ
เหล็กสแตนเลสนะคะสิ่งที่หนูจำได้ก็คือสิ่งนี้เพราะว่าหนูจะกินน้ำส้มยี่ห้อหนึ่งที่เป็นดอดอ
เออ
น้ำส้มนี่ป๊อปมากเมื่อก่อน 3 บาทเองตอนนี้ไม่รู้ว่ากี่บาทแล้ว
เออ อืม
หรอ
แล้วก็มีน้ำสีฟ้าอะไรสักอย่างนะใช่
เออน้ำสีฟ้า
สีฟ้า
ถ้ารุ่นพวกพี่ก็เป็นน้ำเก๊กฮวย
ใช่
อ่าเอ้ยเมื่อกี้
เป็นแก้ว
อุ้ยเมื่อกี้
มี
แก้วแกหวยเป็นแก้วแก้ว
มีพี่เขาก็บอก
เอออ่ะสองคนตาโตทันไหมจ๊ะ
ไม่ทัน
ร้านชำร้านชำในแบบ
ร้านชำอ่ะ
ไม่ทันร้านชำแต่ไม่ทัน3 บาท
อ่
3 บาท
ใช่
า
ถ้าเกิดร้านชำเราจะนึกถึงแบบแผงไข่ไก่กับถุงข้าวสารใหญ่ๆที่เขาแบบตักขายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
น้องจูนอ่ะน้องจูนคิดถึงอะไรถ้าร้านชำ
ทันอะไรบ้าง
ไม่เคยเข้าร้านชำอ่ะ
งั้นเอางี้
ก็เข้าแต่มินิมาร์ทตอนเด็กๆ
อุ๊ย
โอ้ยติดแกรม
ที่แบบ
เราเติบโต
ใช่
เข้าใจ
มากับมินิมาร์ท
ใช่หน้าบ้านจะแบบมีมินิมาร์ท
เออ
งั้นอยากรู้ว่าพอในกองอ่ะเห็นร้านชำปุ๊บรู้สึกยังไง
ก็รู้สึกว่า local ดี
อ๋อ
แต่ว่ามันน่ารักนะมันมีกิมมิคของมัน
อ่า
ใช
ดีกว่า
ใช่
่
และแต่ว่าไอ้ตู้เขาเรียกว่าอะไรตู้สีเงินเงินน่ะที่ใส่
แช่น้ำ
จูก็เคยเห็น
อ่
อ่า
เออก็รู้สึกว่าแบบเขาเรียกว่าอะไรทีมงานเก็บ
า
detail ดีมากว่า
เออจริง
ใช่ใช่
มันเป็น
จริง
ใช่
สิ่งที่ควรจะต้องมีในร้านชำทั้งหมดอ่ะเขามีหมดเลย
อืม ใช่ไหม
มันจะมีขนมอันนั้นน่ะที่เป็นแท่งแล้วมีปองแปงปองแปงอ่ะ
อ่า
หนูเห็นแล้วหนูยังว้าวเลยแบบเฮ้ยฉันเคยเจอสิ่งนี้มาก่อนแล้วเลยถามว่านี่อยู่มานานหรือยัง
ไปหามาเลยเออเออ
<laughs> ไม่แต่เขาก็ห หามาได้หามาได้
ใช่ แล้วก็ขนมที่เป็นเหมือนแผงแม็กอะค่ะ
อืมอืมอืม
อืม
โอ้คือแบบ
บวยไงบวย
เออเก่งมากที่แบบ
ที่แบบดึงเวลาจะซื้อต้องดึง
ใช่ใช่
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
5 บาทอะไรเงี้ยเนาะอืม
แต่เขาบอกว่ามีนะมีเข้าซีนแต่ห้ามกินนะ
กินไม่ได้กินไม่ได้กินไม่ได้
เออห้ามกิน ห้ามกินไม่ได้ห่วงนะคะ
ไม่รู้ตั้งแต่ตอนไหน
เพราะไงเดี๋ยวไม่เดี๋ยวมันไม่มันโดดไงเดี๋ยวมันไม่คอน
เออ
คือเขาไม่ได้ห่วงนะคะแต่กลัวว่าจะอยู่จนถึงทั้งวันไม่ได้
อ่ะ ไม่ได้
เออเดี๋ยวไม่คอนเดี๋ยวไม่คอนด้วย
ถ้ากินไป
อืมอย่างนี้เวลาแบบเข้าฉากมันเหมือนแบบสำรวจโลกแบบว่าอะไรอย่างนี้เลยปะ
ใช่ เหมือนมีอะไรให้เล่นใหม่ๆอ่ะด้วยความที่หนูแบบอยู่ในซีนนั้นตลอดเกือบทุกซีนเกือบทุกคิวเลยด้วยซ้ำก็มีอะไรใหม่ๆให้เล่น
อืม อืม อ่า นะเห็นว่าเรามีสโลแกนด้วยร้านชำของเรา
หนูว่า
อ่า
เราไปติดตามในซีรีส์ดีไหมคะ
อ๋อ
ถูกถูก
เออ
อย่าจี้หนู
ได้ค่ะได้ค่ะได้ อะ character ละกัน character เป็นยังไงบ้างของแต่ละคนแบบว่าสดใสน่ารักกันแค่ไหน character ของพวกเรา
เออหนูว่าความสดใสของแต่ละคนก็แต่ละ
อ่ะ
character มีอยู่แล้ว
อืม
ของคุณวานก็จะเป็น feel แบบว่า ซึนซึนมีความซึนซึนนิดนึงแต่ว่า
อืม
ด้วยความที่เขาแบบมีประสบการณ์ในการทำงานหรืออะไรเขาอาจจะมีความดูคนออกแบบเอ๊ะรู้ทันนะอะไรอย่างเงี้ยหรือบางทีก็เก๊กแบบมีอะไรเหรอก็ไม่ได้สนใจเขาก็จะมีความแบบ
อ่า อ่า อืม
นิดนึงแหละค่ะความคุณวาน
อืมมันมีความคล้ายหรือไหมยังไงไหม
อืม
ความคุณวาน
คุณวานมีความซึนแต่ความวิภาษามีความมึนมากกว่า
อ้าวพูดอีกก็ถูก
เป็น
เออ
อีก
คนงงง
เออ
หนูเพิ่งได้อะไรนะเพิ่ง
อืม
อืม
ได้เขาเรียกว่าฉายามาจากเพื่อนว่า
อ่า
อะไรนะพูดว่าอะไรนะ อะไรนะ
อ้าวมึนจริงนะ
มึนจริง
เหมือนจริงนะ
ทีนี้
องค์ไม่ลงจะงงมาก
อ่า
อ่า
งงงงไหมคะงง
งง
งง
งงอะไรคะ
งง
องค์ไม่ลง feel แบบว่าถ้าสมมติเราไปอีเวนต์ใช่ไหมนี่คือองค์ลงแล้ว
อ่า อ๋อ
แต่พอไม่มีอีเวนต์ปุ๊บงงเลยทีนี้ใช่ตอนแรก
อ๋อ
เพราะเราจะ keep character ไงเวลาเราอยู่ในงานใช่ไหมเราก็
หนูก็งงว่าเอ๊ะพูดอะไร
ใช
จะ keep นิด่นึง
ใช่ แบบองค์ลงอยู่อย่างเงี้ยแต่พอองค์ไม่ลงปุ๊บงงอย่างนี้เลย
อ่าตอนนี้องค์มาหรือยังจ๊ะ
ตอนนี้องค์องค์
มา มามา มาไหน
องค์มา
น่าจะยังไม่มา
องค์กลาง
น่าจะยัง
องค์ไหนดี
เดี๋ยวให้เลิฟเรียกให้
อ่า
เออ
เรียกสติเหรอคะ
เออ
อ๋อ
เรียกองค์เรียกองค์
โอเคโอเค
เขาไปสอนแฟนคลับพูดในแฟนมีตว่า
ว่า
มีสติ
ให้พูด ให้ว่าบอกพี่ว่ามีสติ
อ่า
มีสติแล้วแฟนคลับพูดใหญ่เลยมีสติ
ชอบมาก
เราก็เลยสอนท่าไปว่ามีสติอย่าง
อ่า เอ
เอ๊ะ
เงี้ย ทำกันเต็มไปหมดเลยแล้วเวลาถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยเขาจะว่าให้ทำท่านี้นะ
อ อ่า
ให้ทำท่านี้นะบอก สร้างมีไม่อีกละ
อ่ะ
อืม
อยากได้เลยอ่ะอยากเห็นอยากได้มีมนั้นบ้าง
อะไรดูสิ
เอาทำไมต้องแบบนี้
เกือบละเกือบ
อ่ะ ให้น้องจูนช่วยน้องจูนพูดช่วยพูดอ่ะพี่มิวมีสติ
ฮะ โห
อ่ะหนึ่งสองสาม
พี่มิวมีสติหน่อย
โอ้โหโคตรไป อันนี้ว่าจะส่วนตัวหรือว่า
อ่ะเลิฟพูดเลิฟพูดเลิฟพูดอ่ะหนึ่งสองสามพี่มิวมีสติ
เออ
อ
เอ
นี่
่า
เล็กๆ
ถ้าอย่าง
อ
พอ
นี้
เออนะอ่ะโอเค
พอเถอะ
อ่ะอ่ะน้องเลิฟบ้างเป็นยังไงบ้างจ๊ะกับ character นี้
character นี้ใช่ไหมคะแล้วรู้สึกว่าได้ค้นพบอะไร
อืม
ใหม่ๆในร่างกายตัวเองมากๆรวมถึงความสามารถ
อืม อ่า อ่า
อืม
โอเคก็คือถ้าเกิดแบบ
บินได้เหรอ
เอ้ยอย่าไปบอกเขาสิ
นี่คือความลับเหรอ
ความลับความลับ
นี่คือความลับ
เฮ้ยนี่คือในเรื่องปะ
ไซไฟหนังจีน
อ่า
คือในชีวิตจริงเลยอะเราก็จะแบบ introvert แต่ว่าพอได้รู้จักกับแมวน้ำแมวน้ำเป็น
อืม
extrovert อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็รู้สึกว่าได้ใช้แบบ energy สักอย่างในร่างกายเลยก็รู้สึกว่าก็ติดมาใช้ในชีวิตจริงด้วย
โอ
อืม้
ส่วนความสามารถ
อืม
เลิฟเลื่อยไม้ได้นะคะ
โอ
อ่
เลื่อย
้
ในเรื่อง
ไม้
เลื่อยมา
เลื่อยไม้ได้ทุกคนโอ้โหหาเรื่องเลิฟเปิดเลยกิจการใหม่
เออ อะไรอะคะ
เลื่อยไม้
เลื่อยไม้ใกล้ฉัน
อันนี้คือเลื่อยไม้
ช่วยด้วย
ใช่
เลื่อยไม้จริงๆนี่คือมาเปิดเผยความสามารถกันต่อในเรื่องนี้เลย
ความสามารถเลยใช่ไม่
ใช่คือจะเรียกว่าความสามารถหรือ คือมันต้องสามารถได้เดี๋ยวนั้นนะคะ
ต้องทำเดี๋ยวนั้น
ณตอนนั้น
เออ
ใช่ก็คือก็ซ้อมสักหนึ่งหนึ่งท่อนสองท่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อ่าอันนี้คือเป็น skill ที่เราได้รับจากการเป็นแมวน้ำ
ใช่คือเหมือน
อืม
แมวน้ำเขารอบรู้ไปหมดเลย
อ่า
เราก็แบบทำเป็นทุกอย่างรู้จักทุกคนในซอยช่วยเหลือทุกคนเลยอะไรเงี้ย
อืม อืมอืม
ก็รู้สึกว่าได้ความสามารถตรงนั้นมา
อืม
มันใน trailer นะทุกคนจะเรียกแมวน้ำแมวน้ำทั่ว
ใช่
อืม
ทุกที่เลย
จ้าจ้าอย่างเดียวเลย
จ้า เออ
แต่หนูว่าเขาเป็นคนที่เวลาเล่นอะไรเขาจะได้ character ที่แบบ challenge ตัวเองมาก
อืมอืม
เรื่องก่อนมอไซค์
อ่า
เรื่องนี้จักรยาน
จักรยาน
จักรยานใช
อ่า
่
ใครบอกว่าปั่นจักรยานปั่นง่ายนิดเดียวเป็นไงล่ะยกล้อหน้าเลยเนี่ย
ไม่ด้วยความที่จักรยานแมวน้ำมาข้างหลังเขาจะมีที่วางของอุปกรณ์อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
มันก็หนักอยู่แล้วแล้วพอเรานั่งซ้อนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าเกิดมีคนใดคนหนึ่งลงก่อนอ่ะ
อ่า
มันก็จะยก
ความลง
ยก
ล้อ
แล้ว
แล้วปกติใครซ้อนใครใครเป็นคนปั่นใครเป็นคนนั่งคะ
มี มีปะ
แล้วปั่น
เรา
โอ้
อุ๊ยพูดยังไม่ได้เดี๋ยวเขาจะรู้ว่าเราทำอะไรบ้าง
วิ
ลอย
ไม่เราจะ
แค่บอกว่าเลิฟปั่นยัง
ลอย
ไม่
ไม่มีอะไร
เราจะทำอะไรบนจักรยานคะมิว
ตำรวจเองที่ผิด
ลอยเลยนะเมื่อกี้
ป่ะจูนเป็นยังไง
เออจูนเลยดีกว่าอ่ะจูนเลยดีกว่า
จู นไปจูน
โอเคก็สำหรับต้นน้ำนะคะต้นน้ำเนี่ยก็
เออ
ปกติทุกคนน่าจะเห็นจูนแบบ feel สดใส
อ่า
อย่างที่เล่นด้วยกันล่าสุดเรื่องก่อนอันนี้ก็คือ
อืมอืม
23.5 องศาที่โลกเอียง
อ่า
ก็เล่นเป็นแบบลูน่าก็จะสดใสมากแต่ครั้งนี้เราจะ
อ่า
keep look เราจะแบบมีความนิ่งขึ้น
อืม
เราให้อีกคนนึงเขาสดใสแทน
อ๋อ
อ่า เป็นอะไรประมาณนี้
เออ
จะได้ไม่ซ้ำกันใช่
อืมยังไงอันนี้เล่าหรืออวดว่าเราเริ่มมีความสดใสเข้ามาในชีวิตอย่าง
เออ
ค่อนทางที่อวดนะ
เงี้ยเหรอ
อวดเหมือน
ใช่ไหม
ดูจะอวด
เออ
ดูจะอวดมากกว่า
รู้สึกนิดนึงเนาะ
อวด
เนาะ
รู้สึกนิดนึง
มากกว่า
เราอย่าฆ่ากันเองเนาะ
อ๋อโอเคโอเค
มาด้วยกันแท้
เออ เออ
เออ
เออแต่คู่เรามันจะมาแบบเป็นใน way ไหนแบบในเรื่องดูค่อนข้างจะดราม่ากันนะคู่เรา
อืมคือเขาเรียกว่าอะไรอะ
อืม
ในตัวอย่างมันเป็นเพียงแค่ เสี้ยวหนึ่งของทั้งเรื่อง ในตัวอย่างอาจจะตัดแบบท่อนจูมิวนิกมาให้แบบว่า
อืม
มีดราม่าเยอะนิดนึง แต่จริงๆอะหวานก็เยอะมาก
อ่า อืม
แต่ฝั่งนี้ดูเหมือนจะหวานเยอะ
ๆอาจจะหวาน
ดราม่าก็ม
เขาอาจจะขมปีก็ได้เนาะเออ
ีมัน ใช่เอามันมาพ่วงกับอาจจะหลอกอยู่
อ๋
อ่
เอางี้เออ
อ
า
เออ อ่ะครั้งนี้มากลับมาร่วมงานกันอีกแล้วพวกเราสลัดชุดนักเรียนแล้วเนาะ
ค่ะ
ในที่สุดหนูได้เรียนจบสักที
ใช่ไหม ในที่สุด เออ
โตขึ้นแล้ว
finally
finally
ใช่ค่ะ
อืมเป็นยังไงได้แบบกลับมารวมตัวกันอีกครั้งพวกเรา
ก็รู้สึกได้เจอกันในเวอร์ชั่นที่แบบไว้ทำงานรู้สึก
อ่า
มันก็ไม่ใกล้ไม่ไกลตัวแล้วด้วยความที่เราทำงานกันมาเยอะ
อืม
หมายถึงว่า
ทำงานด้วยกัน
เออคุกคีกันเยอะอะไรเงี้ยการทำงานมันก็ง่ายสบายตัว
อืม อืม
อืม
มากมากค่ะใช่
อืม
อืม
พอได้สลัดชุดนักเรียนแล้วเป็นยังไงการทำงานมันต้องปรับไหมกับบทอะไรอย่างเงี้ยด้วยอืม
อ๋อกับบทใช่ไหมคะ
บางอย่างก็ต้องทำการบ้านเยอะขึ้น
ใช
ใช
เนาะมันไม่เห่มือนตอนเป็นนักเรียนที่แบบว่า
่
อ่า
เล่นแบบ feel joy feel เอาสนุกอะไรเงี้ยแต่อันนี้มันจะมีบางเรื่องที่มัน
เออ
strict ขึ้น
อืม
เราก็ต้องทำการบ้านกับมันมากขึ้น
ใช่
อืม
เหมือนพอมีความเป็นผู้ใหญ่ขึ้นอะไรเงี้ยค่ะกระบวนความคิดอะไรเงี้ยเราก็ต้องมาเรียนรู้จากตัวเขาอีกทีหนึ่ง
อ่าอ่า อืม
เพราะว่าวัยเด็กเราก็เหมือนผ่านมาแล้วอะ
อืม โอละคะ
ของหนูเองก็ คุณวานมีความแบบอายุใกล้เคียงกับหนูแต่ว่าประสบการณ์ของคุณวานค่อนข้างที่จะเยอะกว่า
อ่า อืม
อาจจะด้วยวุฒิภาวะของเขาที่หนูคิดว่าคุณวานมีมากกว่าหนูแน่นอน
อ่า
แล้วแบบพอหนูต้องเข้าไปเป็นคุณวานปุ๊บอะ thinking ต้องเยอะมากเพราะว่าตอนเวิร์กช็อปเขาก็บอกว่าให้ใช้
อืม อืม
ซึ่งภาษาคือศูนย์ไงแต่ว่า
อ่า
<laughs> แต่คุณวานเขาต้องมีอะ
ไม่เธอใช้ เออ
คือคุณวานเขาต้องมีแบบว่าฉันจะทำอะไรฉันต้องคิด
เออ อืม
แล้วคุณวานเป็นคนที่หนักแน่นตรงที่ว่าฉันจะเสียเปรียบไม่ได้ฉันจะถูกเอาเปรียบไม่ได้
อ่า
ถ้าเป็นภาษาคือปล่อยจอยใครอยากทำทำทำเลย
อ่า
ใช่แบบบางเรื่องบางเรื่องค่ะแต่ว่าคุณวานเขาจะเก็บทุกเม็ดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ อ่า อืมอืม
หนูว่ามันก็เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยหมายถึงว่าเหนื่อยกับ character เขาแต่เข้าใจเขาอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็
อ่า
พอไปลองเล่นปุ๊บก็รู้สึกว่าเฮ้ยคนคนหนึ่งอ่ะเหนื่อยมากอ่ะ
อ่า
แล้วเขาใช้ชีวิตยังไงอ่ะ
อืม
แต่สุดท้ายก็มีสิ่งฮิวใจเขา
อ่า
นั่นแหละก็ต้องไปติดตามในซีรีส์ค่ะ
แล้วคุณฮิวใจจริงหรือเปล่า
อุ้ยเอาละ
อุ้ย อุ้ย
คุณคือสิ่งฮิวใจของเขาหรือเปล่านี่
เออคุณฮิวใจจริงหรือเปล่า
แมวค่ะ
เป็นแมว
คุณเป็นแมว
อืม
โอ้ยโยนอะไรไป ปัดทิ้งหมดเลย
โอ้โห
ชาวเน็ตโมโหแล้วเนี่ย
ดูมากินไลฟ์
เออ
ชาวเน็ตมูหูแล้วนะมูหู
กินไลฟ์
เอาจริงนะอันนี้สามารถเป็นมีมได้
เออ
มิวเลิฟส่วนนี้คือแฟนคลับที่พูด
ชาวเน็ตอันนี้คือชาวเน็ตอันนี้คือ
ความในใจเป็น
ชาวเน็ตชาวเน็ต
ชาวเน็ต
นี่คือชาวเน็ตท่านหนึ่งที่มูหูแล้ว
ความในใจ
เออไม่เราก็เหมือนเป็นแบบ
เออ
สิ่งฮิวใจแหละเป็นตัวช่วย
อืม
สำคัญในชีวิต
โอ้โห
โอ
เอ
อื
อ
ม
กำลังคิดคำว่าจะใช้อะไรดี
จูว่าคู่เนี้ยเขาเป็น feel แบบว่า
อ่ะ
เขาจะไม่ spoil เยอะเขาจะไม่พูดเยอะแต่เขาจะให้ไป ปึ้งในเรื่อง
เออ
ใช่ใช่
ใช
จริง
่
แต่จริงๆ
อืม
คู่ของจูนก็แบบอันนี้ป้ามีอยู่ในเรื่องแบบว่าน่าจะ detail เยอะเหมือนกัน
อืม
อันนี้คือ detail แบบว่าที่รู้สึกว่าใน โลกของแบบ sapphic น่าจะเคยเจอ
เออใช่
อืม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 
ใช่
มันแยกเส้นเรื่องกันเลยอ่ะ
ใช่
ใช่
ของทั้งสองคู่
เหมือนปมคนละแบบ
ใช
เออ่ใช่ใช่ซึ่งเชื่อว่าแบบคู่เนี้ยคือคนจะแบบที่ถ้าเกิดเคยเจอสิ่งนี้มาจะรู้สึกว่าแบบ
อ่ะ
มากๆอืม
อืม
ขนาดเราเล่นเองเรายังรู้สึกว่าเปิดโลกแห่งการแบบ
เออ
เรียนรู้ในวงการ sapphic ของเราเยอะขึ้นเลยเนาะแบบ
อืมอืม
เปิดโลกมากอ่ะเออ
ก็เหมือนเป็นแบบเรื่องนี้หนูว่าเป็นอะไรใหม่ๆกับทุกตัวละครแล้วก็เป็นอะไรใหม่ๆกับแฟนๆที่แบบคอยติดตามเราก็จะเห็นอะไรที่มันใหม่เลยค่ะ
ใช่ใช่
อย่างจูนลองขยายความถึงแบบ part ของคู่จูนอะว่าเป็นยังไงบ้างคะ
อย่างคู่จูนอะมันจะหนักเรื่องครอบครัว
อ่า
ที่แบบว่า เออเหมือนจริงๆสังคมสมัยเนี้ยเขายอมรับ sapphic กันมากขึ้นแล้วแหละ
อืม
เออจริงๆเหมือนเราจะสามารถเห็นว่าจริงๆ sapphic เราไม่ได้ ต้องการแค่ว่าให้ทุกคน ยอมรับว่าเรารักกันแต่ว่ามันอาจจะมีเรื่องแบบ อยากถูก อยากถูกต้องอ่ะหมายถึงว่า
อยากถูกยอมรับเหรอ
อยากได้รับความยุติธรรม
ยอมรับเหรอยอมรับ
เท่าเทียมกันกับทุกๆคนอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อืม
แล้วมันจะไปแตะต้องประเด็นครอบครัว
อืม
อืม
ค่อนข้างเยอะว่าแบบบางทีอุ๊ย ครอบครัวเขาไม่ยอมรับหรือเปล่าแล้วจะต้องทำยังไงจะต้องสู้ยังไงจะต้อง
อืม
ผ่านอะไรมาบ้างกว่าจะถึงวันที่
อืม
happy กันอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม แล้วอย่างคู่เราเองล่ะ part ที่แบบนำเสนอความแบบว่าคุณวานกับแมวน้ำอะไรอย่างเงี้ยจะเป็น part ยังไงบ้าง ลึกลับ
คือ เมื่อกี้หนูพูดไปแล้ว
อ่า
หมายถึงว่าก่อนหน้านี้ที่หนูอ่ะหนูพูดแบบ
อ่า
หนูพูดไปว่าพรหมลิขิตไม่มีอยู่จริงในเนื้อเรื่องนี้นะคะแต่ชีวิตจริงหนูเชื่อว่ามี
อืม อ่า
ในเนื้อเรื่องนี้หนูคิดว่าพรหมลิขิตไม่มีอยู่จริงไม่มีอะไรที่เป็นบังเอิญไปซะทุกเรื่องระหว่างวานกับแมวน้ำอืม
อืมมันต้องมีแอบมีความตั้งใจเล็กๆอยู่บ้าง
ใช่
ความตั้งใจของ
ไหวไหลแต่เราไหวไหลนะ
ยิ้ม
คือเราหรือเปล่าเออ
ยิ้ม
นั่นแหละค่ะ
นั่นแหละค่ะ
เออ
นั่นแหละก็รู้สึกว่า พวกเราจะ เขาเรียกอะไรอะเราถึง การสู้ในวัยทำงานมากกว่า
อืม
อืม
ว่าแบบ ปัญหาทุกคนต้องเจอปัญหาอยู่แล้วในทุกวันอะไรเงี้ยด้วย
อืมอืม
สภาพแวดล้อมใดๆอะไรเงี้ยค่ะการที่เราจะสู้ ไปกับคนรัก
อ่า
อืม
มันจะแบบ มีอุปสรรค
อืม
หรือว่ามันจะจบยังไงอะไรเงี้ยอันนี้ก็ต้องรอติดตามซึ่งเลิฟเชื่อว่า
อืม
มันมีทั้งดีแล้วก็ไม่ดีแต่ยังเชื่ออยู่ว่าจะเป็นวันพุธแห่งความสุข
เออ
อืม
ตอบเนี่ย
เออ
ขอ
ถ้าพูดถึงแบบความประทับใจในเรื่องนี้แบบยกตัวอย่างแบบสักฉากที่เป็นแฟนอาจจะแบบไม่
เงียบไปหมด
spoil นะแต่ว่าต้องรอติดตามอะไรอย่างเงี้ยได้ไหม
งั้นเรามายกตัวอย่างในที่ปล่อยใน trailer ไหม
เอออะไรอย่างเงี้ย
ความประทับใจ
อืม
ไว้แต่ละ ความประทับใจ
เลือกไม่ถูก
ในเรื่องนี้ใช่ไหมคะ
อืม
หลายอย่างเหมือนกันนะ ถ้าพูดภาพรวมอะ
อืม
รวมไปถึงทีมงานหนูรู้สึกว่าทุกคนตั้งใจมาก
อืม
นักแสดงทุกคนตั้งใจมาก คือด้วยสภาพอากาศหรือว่า location อะไรอย่างเงี้ยทุกคนตั้งใจแล้วแบบว่าอยากทำให้มันดีและอยากทำให้มันแบบเสร็จอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ทุกคนดูตั้งใจส่วน
อืม
detail เรื่องซีรีส์อะ
อืม
หนูไม่กล้าแตะตอนนี้ <laughs> ขอโทษหนูไม่กล้าแตะเลยอะ
เออ
หนูชอบ
อืม
mood หนูชอบสี
อืม อืม
หนูชอบการเล่าเรื่อง
อืม
หนูว่ามันเป็นอะไรที่แบบนอกจากจะเป็นใหม่สำหรับหนูแล้วมันยังเชื่อว่ายังฮิวใจใครหลายๆคน
อืม
แบบว่าอาจจะมีแง่คิดที่แบบสอดแทรกด้วยค่ะหวังว่าทุกคนจะชอบกันมันอาจจะแบบทัดใจใครหลายๆคน
อ๋อเราตามสไตล์พี่กอฟอะเขาจะมีความแบบติดมีความโรแมนติกติด comedy นิด
อ่
ความขี้เล่น
ๆ
า
นะ
ใช่มันจะมีความแบบในหลายๆซีนมันจะติดตลกนิดนิดนึงที่มันสามารถ ใส่ลงไปแล้วมันสนุกมากขึ้น
อืม
อะไรอย่างงี้ดีกว่าทำให้แบบว่าซีรีส์เรื่องเนี้ยมันไม่น่าเบื่อมันดูแบบน่าตื่นเต้นตลอดเวลาใช่
ใช่ใช่แล้วก็อย่างที่พี่มิวบอกว่า ภาพองค์ประกอบในซีนอะไรเงี้ยคือ detail แบบทีม art คือดีมากๆทีมกล้องคือดีมากๆอย่างซีนจบที่เป็นเหมือนแบบละครเวที
อืม
อืมอืม
อ่า
ที่เหมือนแบบ
อืม มีไฟ
ไฟฉายส่องมาอะไรเงี้ย
อ่าอ่า
รู้สึกมันน่ารักมาก
อืม
อืม
แล้วมันมีฉากหลังเหมือนในฉากมันจะเป็นวัดภูเขาทอง
ใช
ใช่ถ่ายที่วัดภูเขาทอง
่ ถ่ายตรงนั้นเลยค่ะ
ตรงนั้นเลยเป็น
ใช่
location ตรงนั้นเลย
ใช่ค่ะ
แหล่งฮิตมากตอนนั้นใช่
แรงอืมอืมอืม
อ๋อ
ของกินเยอะมาก
ใช่อ๋อถ้าเกิดความประทับใจนะตอนนั้นรู้สึกว่า
เออ
คุณป้าที่เป็นเจ้าของบ้านน่ารักมาก
อืมอืม
อืม
น่ารัมากแล้วแบบ
อืม
ชาวบ้านแถวนั้นคือแบบให้ความร่วมมือดี
อ่าเขาเข้าฉากกับเราด้วยไหม
อืม ก็ไม่ได้เข้าแต่ว่าแบบทุกคน
อ๋อ
แต่เขาก็จะมาอยู่ตรงนั้นตลอดอย่างเงี้ยเนาะ
ให้ความร่วมมือดีใช่ใช่ค่ะด้วยความที่เราก็อยู่กันหลายเดือนอะไรเงี้ยทุกคนก็รู้ว่าแบบโอเค
อ่า
เหมือนแบบ เราทำงานเราอุดหนุนเขาเพราะว่าเขาก็ขายของกินอะไรเงี้ยเขาก็ให้ความร่วมมือเราดีเหมือนกันเลยน่ารักรู้สึกว่า
อ่า อ่าอ่า อืม
เป็น ความเป็นคนไทยให้แบบขี้เกรงใจอะไรเงี้ยใช่ค่ะ
เออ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 อย่างนี้แฟนๆสามารถไปตามรอยเราตรงนั้นได้ไหมคะ
อุ้ยไปตามได้ก๋วยเตี๋ยวปอกปอกอร่อย้มาก
ไปได
อ่า
ใช่ตรงนั้นมีแบบส้มตำส้มตำก็อร่อย
ใช่ ส้มตำก๋วยเตี๋ยวปอกปอกอร่อยมากคือถ้าเกิดจะหาแบบของ
ตาม อืม
local คุณวาร้านชำ
ใช่
เออ
เดินตามได้เลย
เผลอๆ อย่างนั่งเฉยๆตอนรอเข้าซีนมีรถเข็นถั่วต้มมาละ
อ่า เฮ้ย
เอ้ย
มีข้าวเกรียบ
ใช่
something จนถึงตอนนี้หนูยังนึกชื่อไม่ออก
อ่า
อร่อยมากอร่อยฟันแตกอ่ะ
เขาเก็บว่าวอย่างงี้ปะ
เกี่ยวซัมติงเขาเก็บยังไง
อ๋อที่คุณเคยบอกใช่ไหมว่าต้องตามหาอะไรอ่ะ
ใช่ที่มันเป็นมะพร้าวอะไรสักอย่างหนูได้กินสองครั้งถ้วน
อ่า อ่า
ครั้งแรก
อ๋อที่เป็นโค้ง
ครั้งแรกคือแม่ช่างแต่งหน้าเขาซื้อมาให้ชิมหนูก็ชิมแล้วหลังจากนั้นก็หายไปยาวนานได้กินอีกทีตอนปิดกล้อง
อืม อืม
เพราะว่าแบบเหมือนต้อง random อะว่าเขาจะมาเมื่อไหร่แต่อร่อยอร่อยเท่านั้นอร่อยมาก
อืม
ก็มีภารกิจให้แฟนๆไปตามได้นะถ้า
หนูย้ำเพราะว่าอร่อยอะเนาะ
ใช
งั้นให้แฟนๆไป่ตามหาเลย
สรุปแฟนๆไปดอกไปรอค่ะอยู่ไหน
รอ รอเขาเก็บซัม
เรา
แล้วเขา
ติง
จะเกลียด
เก็บ
เอออ่ะแล้วเดี๋ยวเราก็จะมีงานด้วยเนาะชม EP แรกกั่บแฟนๆใช่ไหม
ใช First EP
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
อืมอืมยังไงบ้างคะ
ค่ะก็เราจะได้มาดู EP 1ด้วยกัน
อืม
เป็นอะไรที่เราตื่นเต้นมากเพราะมันคือแบบเป็น
อืม
impression แรกเออ
ครั้งแรกของหลายคนปะครั้งแรกของ
อืม
ของ
จูนอะ
เอ้ยครั้งแรกนี่เหมือนกัน
ของเราเหมือนกัน
เออ
อืม
ของมิวนิกด้วยแทบจะทุกคนเลย
ใช่ ใช่รู้สึกว่า มันเหมือนแบบ มาเริ่มเปิด แบบว่าเอาแผ่นซีรีส์เข้าไปเปิด
อืม
อ่า
อ่า
เออด้วยกันเลยมันน่ารัก
อยากอยากรู้ react ของทุกคนว่าแบบ
อืม
จะกรี๊ดตอนไหนกรี๊ดดังขนาดไหนอะไรอ่ย่างเงี้ยเออ
ใช อะถ้าแบบเป็น final เหมือนเรื่องที่แล้วเลยคือทุกคนก็รู้ดำเนินเรื่องมาเป็นยังไงแต่
รู้จักแล้วอ่า
อ่า
ว่าอันนี้มันแบบจะเซอร์ไพรส์ทุกคนมากกว่าเดิมเพราะแบบ เปิดหน้าแรกมาด้วยกัน
เหมือนเป็นการแนะนำตัวอย่างเป็นทางการกับแฟนๆทุกคนพร้อมๆกันเนาะ
ใช่ ใช่
อืม
อันจริงๆพวกเราไม่รู้เลยว่าจะเป็นยังไง นี่ไม่รู้เลย
พวกเราไม่มีสิทธิ์ได้รู้ก่อนนะคะ
หรอคือเราได้ดูบ้างยัง EP แรก
ไม่ได้ดู
ไม่
ไม่เลยเหรอ
ยังตอนนี้ยัง
อืม
ณเวลานี้ยัง
อืมก็ตื่นเต้นไม่แพ้กัน
ใช่ ตื่นเต้นตื่นเต้นค่ะ
อืมเมื่อกี้บอกคาดหวังกับ react แฟนๆใช่ไหม
ใช่
อืม
เออ
คือไม่คือพวกเราจะไม่ดูนะไอ
เออไม่ดูในจอ
ไม่ดูจอนั่งดูหน้าให้เขาเป็นยังไงบ้าง
เออ
เออ
สองสอง
เออ เออคิดว่าเขาจะเป็นยังไงคิดว่า
หนูว่า หนูว่าเขาก็คงชอบเพราะว่า
อืม
เขาอาจจะรู้สึกได้ถึงความตั้งใจของพวกเรา
อื
อืม
ม
หนูว่าอิ่มใจอ่ะ
เนาะ
อืม
อืม
คือด้วยความที่มันเป็นซีรีส์ฮิวใจ
เออเออเออ
คนวัยทำงานอะมันแบบ
อืม
อืม ใช่
แฟนๆต้องแบบประทับใจแน่นอน เออแล้วเมื่อกี้บอกว่าเป็นซีรีส์ฮิวใจอย่างตัวเราเแบบการทำงานในเรื่องมันฮีลใจพวกเรายังไงบ้าง
การทำงาน
ใช่
ในที่เราทำปัจจุบันนี้ใช่ไหม
เออ ใช่
ฮะหมายถึงการทำงานใน
หมายถึงว่า
ในเรื่อง
เรื่อง
อ๋อในเรื่อง
การ การแบบว่ารับบทเป็นคุณวานเป็นแมวน้ำเป็นอะไรเงี้ยเออมันฮีลใจเราเองยังไงบ้าง
อ๋อ โอ้โอเคตัวเลิฟเองแบบ
อืม
ได้ รับบทหน้าที่อะไรได้คลุกคลีกับเรียกว่า พี่พี่ป้าป้านะอาชาวบ้านละกันอะไรเงี้ย
อ่าอ่าอ่า
คือเราก็รู้สึกว่าเขามีความ น่ารัก มีเป็น กูพูดเยอะแล้วจะ spoil
<laughs>
เออตอนนี้เริ่มเกรงกันแล้วใช่ไหมเริ่มเกรงกันแล้ว
ใช่ ก็
มือหนูอยู่อย่างเงี้ย
เออ
มันน่ารัก
อืม
คนไทยเป็นคนน่ารักอ่ะ
อ่า
อ่า
ใช่ พี่อัพ พอ โอเคพอ
โอเค
เออ
พอแล้ว
โอเค
เออ
เออคนไทยเป็นคนน่ารัก
อืม
ของน้องจูนนะคะ
ฮะ
อ๋อพี่ก็ได้ของพี่ก็ได้ของพี่
ฮะ
ของหนูเอาใน trailer มาพูดแล้วกัน
อ่า
ก็เป็นแมวส้มที่เหมือนแบบว่า คุณวานเขาตอนนี้เขาอยู่คนเดียวที่ร้านใช่ไหมเขาก็จะแบบคุยกับน้องแมวแบบโอ๊ยบ่นบ่นให้ฟังว่าเป็นยังไงบ้างเหมือนตอนที่แบบทุกคนเห็นกันว่าเอ้ยสรุปเรารู้สึกอะไรกับยายเด็กคนนั้นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเขาเหมือนเป็นที่ปรึกษาให้เราค่ะ
อ่า เออ เออ อืม
ก็อาจจะเป็นสิ่งฮีลใจอย่างหนึ่งที่รู้สึกว่าไม่รู้จะคุยกับใคร
อืม
ก็คุยกับแมว
คุยแมว
มีแมวฮิวใจอยู่
<laughs> ใช่ค่ะ
เออ อ่ะคือลูก
สำหรับจูนนะ
อืม
การที่ได้รับบทเป็นต้นน้ำ
อืม
สิ่งที่ฮีลใจของจูนอย่างหนึ่งคือจูนรู้สึกว่าเขามีคนข้างกายที่
อืม
support เขาดี
เออ
หมายถึงว่าเมื่อเขาหันไปหาแฟนเขาแฟนเขาก็พร้อมที่จะแบบปลอบประโลมพร้อมที่จะอุ้มชูเขาอยู่เสมอ
อืม
นอกจากนั้นเขายังมีเพื่อนที่แบบสามารถให้คำปรึกษาเราได้ดีเรารู้สึกว่าการที่มีแบบคนดีๆอยู่รอบตัวคือดีมากๆที่สุดแล้วในชีวิต
อืม อืมนี่คือเราเปิดเลยว่าเป็นแฟนกันเลยเราเปิดปึ้งเราเป็นแฟนกันเลย
เปิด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 ว่าครบ
เปิดไปแล้ว
เลยโอ
ครบ
เปิดไปแล้ว
ครบอ้ยู่
นี่แหละ
เออ
นี่แหละที่หนูเลือกแมว เพราะว่าในเรื่องจะได้รู้ว่าสรุปอะไรที่
เออ
ยังไง
ฮีลใจใครต่อใคร
เอองั้นอย่างงี้พูดถึงมิวนิกเนาะเขาเป็นเรื่องแรกกับที่เขาแบบเปิดตัวกับที่นี่ด้วยเนาะเป็นยังไงบ้าง
น้องน่ารักมากคือด้วยความที่น้อง
อืมอืม
เหมือนแบบเป็นนักแสดงด้วยจิตวิญญาณอยู่แล้วอะ
อ่า
คือแบบเก่งทำการบ้านมาดีละเอียดอืม
อืมอืมอืม นะทุกคนต้องติดตาม
ใช่
อ่าโอเคงั้นเดี๋ยวให้ฝากอันนี้ก่อนละกันอ่ะเป็นแบบตอนแรกแฟนๆมาชวนกันมา
ได้ค่ะ
ได้ฮะ
ก็ยังไงขอฝากซีรีส์คุณวานร้านชำด้วยนะคะ Whale Store XOXO นะคะ ทุกวันพุธวันพุธ
วันพุธ
มันพุธ
วันพุธ
เนี่ยได้เป็นมีมละโอ๊ยทุกวันพุธนะคะ เวลา สองทุ่มครึ่งนะคะ ทาง GMM 25 ค่ะ หรือว่าสามารถดูย้อนหลังได้ในที่แรกนะคะ
อืม
ใน Netflix เวลา สามทุ่มครึ่ง ค่ะ
แล้วก็อย่างที่บอกไปนะคะว่าจะได้มาดู First EP ด้วยกันวันที่ 25 มิถุนายนนี้นะคะ กับงานคุณวาลานชาม First Come First Love ที่ SF World Cinema นะคะ Central World ชั้น 9 ค่ะ
ค่ะ โดยบัตรนะคะจะเปิดขายวันเสาร์ที่ 14 มิถุนายนนี้นะคะ เวลา 10 โมงตรงที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขาครับ ก็อย่าลืมมาจอย First EP กับพวกเรากันเยอะๆนะคะ
และอีกนิดนึงใกล้ๆกับวัน First EP ด้วยมันจะมีอะไรเกิดขึ้นนะคะ
อ๋อ
อะไรปัดๆนะ
ใครที่ยังไม่ได้ก
อ่า
อะไรนะ
ด
Lush Blossom ค่ะ ใช่แต่ว่าน่าเสียดายเป็นหน้าที่เสียดายแบบว่าบัตรโซเอาแต่ว่ามีอะไรคะ
เนาะ
เขามี
จูน
แต่เราสามารถ
อ่ะ
ซื้อสตรีมมิ่งออนไลน์ได้
ใช่
ก็ดูเราผ่านหน้าจอก็สนุกเหมือนกันเพราะว่าแสงสีเสียงอะไรจัดเต็มภาพคมชัดแน่นอน
ใช่ ถูกต้องต้องบอกว่าพวกเราคือแบบเต็มที่มาก
ว้าว
อืม
ๆ คือทุกคนซ้อมเต้นเป็นอย่างหนัก
หนักมากอ่ะมากที่สุด
ซ้อมร้องเป็นอย่างหนัก
อืม
อ่ะ
ใช่ มีเซอร์ไพรส์ในทุกๆคน
อะไร
ยิ้มเลยยิ้มเลย
อะไรที่ไม่ได้เห็น
จะได้เห็น
อาจจะได้เห็นในงานนี้
ตอนนี้ก็คือซ้อมกันอย่างหนักเนาะเพื่อแบบรอวัน
ซ้อมหนักมากเพราะว่ามันอีก่แค่2
ใช
วีคก็จะเข้าถึง่งานแล้วใช่
ใช
นะโอเคงั้นเดี๋ยวรอแฟนๆรอติดตามนะคะ
ค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
บ๊ายบายไลฟ์หน่อยบ๊ายบาย